สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ขออนุญาตนะคะ แอบประชาสัมพันธ์อีกหน่อยนะคะ <laughs> กับคอร์สไพ่ยิปซีนะคะ รุ่นที่ สิบสอง นะคะ เปิดรับสมัครแล้วใครสนใจทักหาที่แอดมินได้นะคะ รุ่นนี้เราจะเรียนกันในเดือน ตุลาคมนะคะ แล้วก็ใครสนใจก็คือสมัครเข้ามาได้ ใครสมัครภายในสิ้นเดือนนี้มีสิทธิพิเศษให้เยอะแยะมากมาย เนื่องจากเป็นแบบโปรโมชั่นเดือนสิงหาวันแม่เนาะ แล้วก็ในคอร์สนี้นะคะ มีไพ่ให้นะคะ มีเอกสารให้นะคะ เป็นเซตสีนี้แหละนะคะ มีไพ่มีเอกสารให้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้นะคะ มี หินมงคลให้นะคะ อ่าซึ่งจะไม่เหมือนกับรุ่นก่อนๆนะคะ อันนี้จะชื่อว่าพลอยตาเหี่ยวนะคะพลอยตาเหี่ยว คุณสมบัติเนี่ยจะเหมาะนะคะกับนักพยากรณ์มาก เพราะว่าอะไร เพราะว่า เขาเชื่อกันว่า <laughs> นะคะเราใช้วิจารณญาณนะคะ เขาเชื่อกันว่าเป็นหินที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของมุม ทำให้เราเนี่ยมี มีมุมมองที่ดีไม่พอแล้วยังขับล้างพลังงานด้านลบ แล้วก็มองเห็นสถานการณ์นะคะ ได้อย่างมั่นใจแม่นยำ แล้วก็มีการหยั่งรู้ถึงอนาคต นะคะ มองการไกลอะนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการสร้างความสมดุลนะคะ ในเรื่องของพฤติกรรมด้วยนะคะ การมองโลกในแง่ดีแง่ร้าย ปรับตัวเองอย่างเงี้ย แล้วก็ทำนายในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นได้อย่างแม่นยำนะคะ นี่คือมันเหมาะกับเรา แล้วก็ช่วยในเรื่องของการนั่งสมาธิด้วยนะคะ หินตัวนี้ ปกป้องคุ้มครองเราจากคุณไสยมนต์ดำนะคะ ซึ่งหมอโบคัสเป็นพิเศษนะคะสำหรับรุ่นที่ สิบสอง เท่านั้นนะคะ มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนถึงก่อนนะคะ <laughs> สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็คือหินมีเจ้าของ แล้วก็การที่เราจะดึงดูดมาเรียนด้วยกันมันก็มีอะไรที่ไม่บังเอิญอยู่แล้ว ดังนั้นใครสนใจอยากจะพยากรณ์เป็นไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐาน ดูดวงเป็นประกอบอาชีพนะคะ หรือ พยายามมาแล้วแต่ไม่เป็นสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองเปิดใจแล้วก็มานะคะ คุณดูดวงเป็นแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นได้ แต่ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยเอาต้องเอาไปเป็นอาชีพเอาไป เรียนเพื่อเป็นการเรียนรู้ก็ได้นะคะ เพราะว่าหมอโบสอนเป็นเกี่ยวข้องกับ ดูดวงแบบ positive ดูดวงแบบกฎของแรงดึงดูด adapt ไปด้วยนะคะ ยังไงก็มาเรียนด้วยกันนะคะ เออเป็นเพื่อนกันเนาะ สนใจทักมานะคะ ไม่ใช่สนใจหินนะ สนใจคอร์สทักมาหินไม่มีจำหน่ายนะคะ love love ค่ะ
Random ความรักนะคะ วันนี้ ความรักเอาเป็นว่า คนที่คุณนึกถึงเขาสำนึกผิดอะไรหรือเปล่า เขาสำนึกหรือเปล่ากับสิ่งที่ อ่า เขาทำกับคุณนะคะ อาจจะเป็นทะเลาะกัน เลิกกันนะคะ หรือความสัมพันธ์ที่มัน อ่า ยังไม่ได้ลงตัวอะไรเงี้ย เขาคิดยังไง เขาสำนึกไหมกับสิ่งที่ทำให้คุณเสียใจนะคะ เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ เขาสำนึกผิดไหมนะคะ ที่ทำกับความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะ เราจะยังไม่ได้ระบุว่าคืออะไร เดี๋ยวให้ไพ่เล่าเรื่องดีกว่านะคะ เป็นแรนดอม นะคะ ว่าตรงหรือเปล่า ถ้าไม่ตรงก็คือปล่อยผ่านนะคะ เดี๋ยวขอดูว่าเดี๋ยวหมอโบใช้ไพ่เด็กนี้ให้นะ เลิฟนะคะ อ่า มาดูว่าคุณกับคนที่คุณนึกถึงนะคะ เป็น เป็นความสัมพันธ์ลักษณะแบบใด คุณถึงมาเจอคลิปนี้ใช่คลิปของคุณหรือเปล่านะ อ่า ความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่รู้ว่าให้อิสระกันหรือเปล่า นะคะ ให้อิสระหรือเปล่า ชัดเจนหรือเปล่า เนาะ บางทีเหมือนอยู่ คนเดียวซะส่วนใหญ่ ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน หรือว่าไม่ ไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะคะ อีกสักคนหนึ่งหันหลังเบื่อใจออกจากความสัมพันธ์แล้ว นะคะ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความมั่นคงมาก่อนหน้านี้ เคยมีความมั่นคง เคยมีความชัดเจนมาก่อนนะคะ หรือมีพันธนาการอะไรบางอย่างร่วมกันมาก่อนอย่างเงี้ย อืม ณ ตอนนี้นะคะ เหมือนคนนึงพยายามจะยื้อ เหมือนคนนึงพยายามจะไป หรือว่า บางคนก็เพิ่งทะเลาะกันแล้วก็บอกเลิกกันก็มีนะคะ นี่คือ energy ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ทีนี้เรามาดู สำหรับคุณนะคะ สำหรับคุณก่อนเนาะ คุณนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคง มาค่ะมากกว่าเขาด้วยซ้ำในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เออ เดวิลขึ้นมา ไม่รู้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น toxic หรือเปล่า หรือความสัมพันธ์ที่แบบเห็นแก่ตัว เห็นแก่ผลประโยชน์หรือเปล่า ใครสักคนพูดจาไม่ดีนะคะ อาจจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งคุณก็ได้ นะคะ ที่ทำร้ายจิตใจของอีกฝั่งหนึ่งมันเจ็บปวดมากสามดาบเกิดขึ้นนะคะ บางคนก็เป็นความสัมพันธ์ที่ toxic เนาะ มือที่สาม หรือคำพูดที่ทำให้มันแทงใจ เห็นแก่ตัวมีอีโก้ อะไรอย่างเงี้ย หรือทะเลาะกันอย่างเงี้ยนะคะ มาดูเขาคนนั้นก่อนนะคะ สามเหรียญ เขาคนนั้นของคุณน่าจะเป็นชาวราศีกันเมถุนตุลกุม นะคะ มีความเป็นธาตุไฟผสมด้วย อืม เก้าคทา ตอนนี้คนนี้เขาส่องคุณอยู่นะคะ ถามว่าคนนี้ของคุณนะ เหมือนเขารู้สึกอะไรหรือเปล่านะคะ มันต้องใช้เวลากว่าที่เขาจะรู้สึกเวลาที่ทะเลาะกันอย่างเงี้ย นะคะ ต้องใช้เวลา ไปตึกไปตึกตองทีหลังหรืออะไรอย่างเงี้ย พอเวลาคุยอะไรกันไป บางทีพูดออกมาไม่คิดอย่างเงี้ยก็มี นะคะ เหมือน อืม ความสัมพันธ์นี้เริ่มต้นมาก่อนหน้านี้แล้วแหละ แต่มันเป็นเหมือน ถึงขั้นแบบ ก็มาได้ระยะหนึ่งทุ่มเทเหนื่อยหรืออะไรมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้เหมือนแบบเย็นชาใส่กัน เย็นชาใส่กันหาทางออก นะคะ ไม่ค่อยคุยกันน่ะ อืม เขาคิดยังไงคะ เขาคิดยังไงตอนเนี้ย เก้าเหรียญ เขาคิดถึงแต่ตัวเขา นะคะ เขาคิดว่าเขาโอเคเขาดี เขาคิดว่าเขาเป็นคนที่ถูกต้องคนที่ดี นะคะ แล้วก็เขาไม่ค่อยที่จะรับฟังเราสักเท่าไหร่ช่วงเนี้ย นะคะ ดีไม่ดีคุณบล็อกเขาหรือเขาบล็อกคุณไปแล้วเมื่อกี้นี้เองนะคะ เออ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เหมือนเขาก็อยากมีความมั่นคงกับคุณนะ แต่บางทีอ่ะ เนื่องจากเราไม่เปิดใจคุยกัน มันทำให้เป็นปัญหา นะคะ ความชอบอะไรไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นผู้ ผู้ใหญ่ คุณใจดีนะคะ สิ่งที่เขารู้สึกผู้ใหญ่ใจดี แต่บางทีมันเหมือนมีความรู้สึกแบบ อ่า คอมฟอร์ตโซน หรือว่ามีความรู้สึกแบบว่า มันเข้าถึงกันไม่ได้ มันพูดไม่เข้าใจกันอะ เออ ประมาณเนี้ยนะคะ น่าเบื่อ เออ ประมาณเนี้ย อีกคนก็บ้างานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ มาดูเขาทำอะไร ทำไมคุณถึงรู้สึกว่าเขาจะสำนึกหรือเปล่านะคะ อ่า สี่ถ้วยขึ้นมาเลย คิดถึงวันวานนะคะ คิดถึงวันวาน คิดถึงโมเมนต์ที่เกี่ยวกับความโรแมนติกนะคะ อืม คุณเคยรักกัน คุณเคยโรแมนติก คุณเคยแบบมี normal นะคะ ของ relationship นั่นแหละ แต่ตอนนี้เนื่องจากมันมีอุปสรรค นะคะ ปัญหาเกิดขึ้น ความใจร้อน ความเครียดสะสมนะคะ ของทั้งสองฝั่งหรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่อยู่ดีมันระเบิดออกมา เห็นไหม มันระเบิดออกมา มันทำให้แบบ บาง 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 บางครั้งถ้าเราไม่ได้คุยกัน หรือคุยกันแต่อีกฝั่งนึงไม่รับฟัง อีกฝั่งนึงก็จะเก็บอารมณ์ จะสะสม พอถึงวันนึงก็จะระเบิดออกมานะคะ ก็ถึงขั้นรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เกิดขึ้นนะคะ อืม ถึงขั้นรับไม่ได้เกิดขึ้น ซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือมันถูกระเบิดออกมาที่จริงมันก็แก้ไขกันได้นะ แต่ไม่รู้ว่าจะยอมแก้กันหรือเปล่านะคะ มาดูคุณรู้สึกยังไง คุณรู้สึกยังไง คุณรู้สึกว่าคุณถูกต้องแล้วกับสิ่งที่คุณทำ คุณก็คิดว่าคุณถูกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย นะคะ คุณไม่ได้รับความยุติธรรม คุณไม่ได้รับความยุติธรรมกับความสัมพันธ์นี้ บางทีรู้สึกว่าถูกเอารัดเอาเปรียบ นะคะ บางทีก็เหมือนเพื่อน บางทีก็เหมือนคนรัก แต่บางทีมันเป็นเหมือนคุณ ทำอะไรทุกอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ย คนเดียวมันเหนื่อย นะคะ ใช้ความเครียดเยอะ อย่างเงี้ย ใช้ความเครียดเยอะ บางทีก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบเกี่ยวกับบุคคลอื่นเข้ามา มันเลยทำให้คุณเครียดเยอะนะคะ คุณต้องการอะไรก่อนแล้วกัน ค่อยไปถามเขา คุณต้องการอะไร อดีตน่ะมันไม่สามารถจะแก้ไขอะไรได้ นะคะ พวกคุณน่าจะเคยมีอดีตซึ่งคุณเฮิร์ตมาก หรือเขาเฮิร์ตมากก็ได้ คุณพยายามที่จะแบบเอาชนะกับความเจ็บปวดนั้น ก้าวข้ามผ่าน แล้วก็ เริ่มต้นใหม่ นี่คือสิ่งที่คุณ ให้เขาในก่อนหน้านี้นะคะ ให้โอกาสกันในการเริ่มต้นใหม่มาแล้วนะคะ กับบางคนเนี่ยก็คือเพิ่งบอกเลิกกัน แต่ก่อนหน้านี้บอกเลิกกันแล้ว หรือว่าบ่อยแล้วด้วยซ้ำแล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็ทะเลาะกัน ทะเลาะกันบอกเลิกกันเนี่ย นะคะ เอาชนะกัน นะคะ มันไม่มีความสัมพันธ์ใดที่แบบว่าเฮ้ยไม่กดดันแล้วไม่ได้ดังใจหรอกนะคะ แต่ในเมื่ออีกฝั่งหนึ่งเป็นคนที่เอาแต่ใจแล้วก็ไม่รับฟังเห็นแก่ตัวมันก็ยาก เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนใครได้ นะคะ พอถึงจุดหนึ่งคนที่จะนั่นกับความสัมพันธ์การ take action คือ คุณเป็นตัวของคุณเองในทิศทางที่ดี นะคะ คุณเปลี่ยนที่ความคิดทัศนคติของคุณ คุณไม่ทะเลาะแล้ว บางทีเขาก็จะเห็นว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนไป นะคะ บางที มันเลี่ยงไม่ได้แต่เราเลือกที่จะจัดวางเขาว่าได้ว่าเขาจะอยู่ส่วนไหนของชีวิตคุณอย่างเงี้ยนะคะ แต่สถานการณ์ของคุณเนี่ยมันกดดัน นะคะ มาดูเขาล่ะ อ่า เขาก็มีความทรงจำที่ดีกับคุณ นะคะ เขาก็มีความทรงจำที่ดีๆกับคุณ เหมือนคล้ายๆแบบว่า เฮ้ย มาถึงกันขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีก็ขาดโมเมนต์ในเรื่องของความแบบ อ่า detail ความโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็ใจออกเหมือนกัน นี่สิ่งที่เขารู้สึก ถ้าจบคือเขาก็จะ move on นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิด แต่เหมือนก่อนหน้าเนี้ย ทะเลาะกันครั้งเนี้ย หรือว่าเลิกลากัน ถ้าเพิ่งทะเลาะกัน จะกลับมาคุยกันอีกอยู่ นะคะ แล้วขึ้นอยู่กับว่าพวกคุณน่ะจะตัดสินใจจะไปจากกันไหม ถ้าไปจากกันเขาจะตัดสินใจที่จะ move on แล้วนะ อย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเลิกกันนานแล้วก็มีโอกาสที่จะแบบเออคุยกันอยู่ แต่ถ้าเลิกกันแล้ว เขาสำนึกไหมคะ เขาสำนึกไหม เขาสำนึกผิดไหม ดูสิ สำนึกอยู่นะ สำนึกอยู่ สำนึกกับความดีที่เรามีให้ นะคะ สำนึกอยู่ค่ะ แล้วเขาจะทำอะไรไหม ทำไมคนชอบถามอย่างนี้ <laughs> เขาจะทำอะไรหรือเปล่านะคะ หมอบอกว่ามันยากเกินไปอะที่เขาจะแบบ take action หรืออะไร เขาจะบอกออกมาว่า ฉันเป็นอย่างเงี้ยของฉัน ฉันจะไม่เปลี่ยน นี่คือนิสัยของคนที่แบบไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง นะคะ คนนี้ดื้อหัวรั้นนะคะ มีอีโก้สูง อืม แล้วก็ชอบทะเลาะแบบ คิดว่าตัวเองถูกเสมออะ ประมาณเนี้ย อืม คิดว่าตัวเองถูกเสมอ เป็นคนที่แบบว่าหาข้ออ้างมาพูดได้เยอะแยะมากมายนะคะ แต่ inner จริงๆแล้วอ่ะ คุณก็คิดว่าเออ เขาจะเป็นคนที่แบบอยู่เคียงข้างคุณ support คุณ แต่มันขาดตรงนั้นอย่างเงี้ย อืม มาดูแนวโน้มดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงต่อไป อ่ะ เราแค่บอกว่าคอนเทนต์นี้คือเขาสำนึกกับสิ่งที่เขาทำไหม เขาสำนึกอยู่นะคะ เขาจะ take action อะไรไหม ยากอยู่เพราะมีอีโก้นะคะ ควรทำยังไงต่อไปคะ ปรับตัวถ้าอยากจะอยู่ต่อก็ต้องปรับตัวเข้าหากันทั้งสองฝั่ง นะคะ ปรับตัวเข้าหากัน หรือไม่ก็ ปรับแล้วไม่ได้ก็อีกจะมีฝั่งหนึ่งที่ต้องยอมยกธงนะคะ แล้วก็เดินจากไป เออ Seven of Swords บางคนก็เจ็บมาก ถูกแทงข้างหลัง toxic ขึ้นมา on on off off มาได้สักพักหนึ่ง ยื้อมาได้สักพักหนึ่งก็ก็ยื้อไปไม่ไหว สุดท้ายก็ ต้องเจ็บนะคะ เราก็ต้องยอมถอยทัพ <laughs> ก็ต้องยอมถอยทัพอะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้น มันเป็นอะไรที่อีกฝั่งหนึ่งอะ เก็บมานานกับความเจ็บปวด นะคะ พอถึงเวลามันก็เลยกลายเป็นแบบ ไม่อยากจะทำอะไรร่วมกันอีกต่อไปแล้ว ปรับตัวก็ยากซะแล้วอย่างเงี้ยนะ อืม ดังนั้นสิ่งที่ทำได้นะคะ ก็คือคุณจะต้อง ถามตัวเองแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราใช้อันนี้ให้แล้วกัน because I love myself ตอนนี้ คุณควรที่จะรักตัวเองยังไงนะคะ หนึ่งใบเนาะ อ่ะ ใบนี้คืออะไร The gift of time หมายความว่า I devote time to myself I I focus who I am ขอแปลแป๊บหนึ่ง อ่า พลังของ self love ของคุณนะคะ ตอนนี้สิ่งที่คุณควรจะทำหรือจัดการกับตัวเองนะคะ ก็คือของขวัญแห่งกาลเวลา ฉันอุทิศเวลาให้กับตัวเอง ฉันมุ่งเน้นไปสิ่งที่ฉันกำลังทำ ฉันมั่นใจว่าฉัน ฉันมั่นใจว่าการกระทำของฉันจะสอดคล้องกับความปรารถนา ทุกๆวัน ฉันตัดสินใจอย่างชาญฉลาด เพื่อนำไปสู่ เพื่อนำไปสู่ วันพรุ่งนี้ที่ยอดเยี่ยมนะคะ อืม อุทิศเวลาให้กับตัวเองก็คือให้เวลาตัวเอง อย่ากดดันตัวเอง นะคะ อะไรก็ตามที่คุณทำนะคะ priority นะคะ เรา เรายังอยู่บนโลกใบนี้ เราต้องทำส่วนอื่นของชีวิตอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็มั่นใจกับการกระทำของตัวเองนะคะ ให้มันสอดคล้องว่า เฮ้ย ความปรารถนาของคุณในทุกๆวันเนี่ย นะคะ จะนำพาคุณนะคะ ไปสู่สิ่งที่แบบยอดเยี่ยมได้ในวันพรุ่งนี้ ขอให้คุณโชคดีนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ